สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับในวัน อาทิตย์ที่ 11 นะครับ เดือนเมษายนก็ขอให้พวกคุณ ความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเราวันนี้เราก็จะตระเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อเราจะได้มีโอกาส ไปนมัสการพระเจ้า ที่ทำไมครับที่คริสตจักร ก็พระธรรมที่มาถึงพวกเรา ในมัทธิวบทที่6ข้อ9ถึงข้อที่15มัทธิวบทที่6ข้อ9ถึงข้อที่15ก็เป็นคำสอน ของพระเยซูคริสต์ ในเรื่อง ของการอธิษฐาน ซึ่งต่อเนื่องจาก2วันก่อนที่เราเฝ้าเดี่ยวเรื่องของการทำศาสนกิจ ที่ไม่โอ้อวดนะครับซึ่งพระเยซูพูดถึงเรื่องของการให้ทาน หรือการถวาย การอธิษฐานและวันพรุ่งนี้จะพูดถึงเรื่องของ การอดอาหาร วันนี้พระเยซูได้สอนพวกเราถึงรูปแบบของการที่เราควรจะอธิษฐาน ว่าอย่างไร โดยที่พระองค์พูดในข้อที่ นะครับ9บอกว่าท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า หมายถึงนี่เป็นแนวทาง นะครับที่เราควรจะอธิษฐาน นะ เราสามารถทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้ ข้าแต่พระบิดา ก็พูดถึงเรื่องของ ให้เราได้เห็นว่าเราเป็นลูก และ พระเจ้าเป็นเหมือนอย่างพระบิดาของเราเพราะฉะนั้นเรากำลัง ลูกในฐานะ ของเราที่ทูลขอจากพ่อ พระคัมภีร์พูดเป็นนัยยะบอกให้พวกเราได้เห็นถึง ความผูกพันความสัมพันธภาพระหว่าง ผู้อธิษฐาน กับผู้ที่ฟังคำอธิษฐาน และ พระคัมภีร์ยังบอกให้เราได้เห็นความจริงว่าพ่อของเราฝ่ายโลกยังรักเรา รู้จักให้สิ่งที่ดีกับเรา และยิ่งกว่านั้น คุณพ่อที่อยู่ฝ่ายสวรรค์ คือพระบิดา จะ ปรารถนา ในพระทัยของพระองค์จะให้สิ่งที่ดีที่สุด นะ กับพวกเราด้วยเช่นกัน มีทั้งหมด6แนวทางหรือรูปแบบที่เราควรจะอธิษฐาน นะครับ ที่จะสอนพวกเราผ่านทางคำสอนของพระเยซูประการที่1ทูลยกย่อง นะครับสรรเสริญ อยู่ในข้อที่9ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ก็ผมใช้คำว่า บุตรเนี่ยชื่นชมคุณพ่อ การเริ่มต้นก่อนที่เราจะอธิษฐานขอเราน่าจะ เข้ามาด้วยท่าทีที่ ใช้คำว่า สำนึกถึงพระคุณ และ มีใจที่กตัญญูขอบพระคุณพระองค์ ในที่นี้พระคัมภีร์บอกพวกเราให้เรามีใจขอบคุณยกย่องสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของเรา โดย เราสามารถทำได้คือ เราคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าให้ และสิ่งที่พระองค์ทำในชีวิตของพวกเรา มีหลายสิ่งถ้าเรานั่งลงคิด เราก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถที่จะขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงทำไมครับ ได้ทรงกระทำ ในชีวิตของพวกเรา ประการที่สองที่เราสามารถที่จะยกย่องสรรเสริญพระเจ้าจากสิ่งที่พระเจ้าได้สร้าง เรามองไปรอบๆข้าง รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า ภูเขา ทะเลต้นไม้อากาศ และทุกสิ่ง ล้วนแต่เป็นการสำแดงถึงพระหัตถกิจของพระองค์ เราสามารถที่จะ สำนึก ชื่นชมสิ่งที่ พระบิดาได้ทรงสร้าง หรือใน 1.3 เราสามารถที่จะ ชื่นชมยกย่องสรรเสริญ พระลักษณะของคุณพ่อของเรา อย่างเช่นคุณพ่อของเรา เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาความกรุณาความบริสุทธิ์ความชอบธรรมความยุติธรรม และจุดจุดจุด สิ่งเหล่านี้เราสามารถ ในขณะที่เราเองอธิษฐานนั้น เราสามารถที่จะทำและแสดงออก โดยผ่านทางสิ่งเหล่านี้ที่เราได้พูดไป ประการที่สองครับทูลขอพระบิดา ให้ครองใจเรา นะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ คำว่าแผ่นดินของพระองค์หมายความว่าการปกครองของพระองค์ ในฐานะที่พระองค์เป็นกษัตริย์ พระเยซูเสด็จมา พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นพระผู้ไถ่ ลูกแกะแต่พระองค์มาในฐานะที่เป็นภาพของสิงห์ที่เป็นกษัตริย์ หลายคนเขาพูดถึงเรื่องของการที่พระองค์ จะเสด็จกลับมา ในโลกนี้วันหนึ่งอนาคตที่จะปกครองโลกนี้ 1,000 ปีในยุคของพระมาสีหา แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรานำไปใช้นะครับ ในที่นี้เนี่ย พระบิดาประสงค์นะผมใช้คำว่าเป็นเจ้าชีวิตของเรา ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับคำอธิษฐานนี้พระเจ้าต้องการบอกให้พวกเรารู้ว่าพระองค์ ในฐานะที่เป็นพ่อหรือพระบิดานั้นมีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้า ชีวิตของลูก นะ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกสอนให้เราอธิษฐานขอให้แผ่นดินของพระองค์คือการปกครองครอบครองของพระองค์ มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา ไม่เพียงแต่ในชีวิตของเราเท่านั้น การปกครองครอบครองของพระองค์มาตั้งอยู่ นะครับหรือดำรงอยู่ในชีวิตครอบครัวของพวกเรา การปกครองครอบครองพระองค์มาตั้งอยู่ในคริสตจักรเสรีภาพ และในโลกใบนี้ นะที่ไหนก็ตามที่พระเจ้าปกครองครอบครองที่นั่นเต็มไปด้วย สันติภาพและสันติสุขความสงบสุขนะครับ อันนั้นเป็นประการที่สองประการที่สามที่เราควรจะทูลขอน้ำพระทัย ของพระบิดาที่จะสำเร็จ นะครับอยู่ในข้อที่10ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก โอ้นี่เป็นค่อยคำที่เป็นความล้ำลึกจริงๆ ผมใช้คำว่าพ่อมี แผนการที่ดีต่อ บุตรก็คือเรา ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราควรจะอธิษฐานนะครับที่จะให้แผนการของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมีต่อเราในฐานะที่เป็นบุตรนั้นได้สำเร็จ น้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราในสวรรค์หมายถึงพระองค์มีแผนการตั้งแต่อยู่บนสวรรค์ ก่อนที่ เราเกิดมาหรือก่อนที่แม้กระทั่งเราสร้างโลกพระเจ้า ได้ทรงกำหนดเราและลิขิตชีวิตของพวกเรา มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของพวกเราแต่ละคน ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับชีวิตเรามนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่ใช่บังเอิญและเรามารู้จักพระเจ้าพระเจ้าเลือกเราพระองค์มีพระประสงค์หรือมีแผนการ ที่ต้องการให้พวกเรา กระทำ นะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหาเงิน มีครอบครัว นะแล้ว มีความสุขเท่านั้น แต่พระประสงค์ของพระเจ้านี้พระองค์มี พระประสงค์แผนการเฉพาะที่แต่ละคนที่ต้องการให้เราทำและต้องการให้เราเป็น ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราต้องอธิษฐานขอพระองค์ทรงเปิดบทเผยสำแดงให้กับพวกเราได้รู้ ได้เห็น นะครับ ประการที่4ครับ ทูลขอการทรงเลี้ยงดู นะครับขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ อยู่ในข้อที่11ดูเหมือนเป็นการเลี้ยงดูประจำวันคือแต่ละวัน นะครับ ผมใช้คำ อันนี้อธิบายว่าพระบิดาสนใจต่อความ ดำรงชีพของ บุตรหมายถึงพระเจ้าทรงสนพระทัย ในความต้องการ นะครับในชีวิตประจำวันของพวกเรา พี่น้อง เราบางครั้งเราคิดว่าพระเจ้าพูดถึงพระเจ้า พระองค์จะคิดถึงเรื่องของฝ่ายวิญญาณ เรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของความต้องการฝ่ายโลกนั้นพระองค์ไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ใช่เลย ถ้าเราสังเกตดูในบทถัดไป ในตอนต่อไปพระเยซูจะพูดถึงบอกว่าอย่ากระวนกระวายถึง ทำไมครับว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่า ทำไมครับพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้นั้นให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย พระเยซูสอนให้พวกเราในแต่ละวันเราขอการทรงทำไมครับให้พระเจ้าเลี้ยงดูเราแต่ในที่นี้ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีก พระคัมภีร์เยซูไม่เพียงแต่ความต้องการเลี้ยงดูเราอาหาร ฝ่ายกาย แต่รวมทั้งพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณพระเยซูกำลังบอกให้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันของคริสเตียน สิ่งที่เป็นหัวใจอันหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญ กับทำไมครับการเลี้ยงดูไม่เพียงแต่กายแต่ การ ดูแลทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเราด้วย นะอยู่ในข้อที่11ประการที่5ครับทูลขอการยกโทษบาป อยู่ในข้อที่12ขอทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ผมใช้ คำอธิบายตัวนี้ว่าพระบิดา ปรารถนาผมใช้คำว่าปรารถนาที่จะให้บุตร มีชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะนั้นพระองค์ไม่คงบอกที่นี้ว่าให้เราเองขอการชำระบาป เพราะชีวิตคริสเตียนพวกเราทุกคนในแต่ละวัน นะครับเราต้องมีการสารภาพบาป เหมือนอย่างที่เราเอง ดำเนินชีวิตในแต่ละวันเมื่อเราสกปรกเปื้อน ทั้งมือทั้งขาเราก็ทำไมครับเราก็ล้างมือล้างขาเราชีวิตของเราเช่นเดียวกันคริสเตียนเมื่อเราเองทำบาปผิดพลาดทางความคิดคำพูด หรือแม้กระทั่งการกระทำเราสามารถที่จะ อธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษบาปให้กับพวกเราได้ด้วย แต่พระเจ้าเพิ่มเติมพระเยซูพูดเพิ่มเติมว่า พระองค์ให้เงื่อนไขกับพวกเราพระเจ้าจะยกโทษบาปกับพวกเราแน่นอนเมื่อเราสารภาพภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเราต้องยกโทษ ความผิด ที่พี่น้องทำกับพวกเราด้วย ถ้าเราไม่ยกโทษความผิดที่พี่น้องทำกับพวกเรา พระเจ้าก็ไม่ยกโทษบาปที่เราทำ เมื่อเราทำบาปต่อพระเจ้าเราสารภาพพระเจ้ายกโทษเป็นพี่น้องทำผิดต่อเรา ด้วยความยุติธรรม เราเองก็จะต้องควรจะยกโทษให้กับพี่น้องของเราด้วย ประการที่6สุดท้ายครับทูลขอการปกป้อง นะครับ ผมใช้ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจเอเมน ผมใช้คำว่าพระบิดาห่วงใยในความปลอดภัยของบุตร เราสังเกตดูในที่นี้เราจะเห็นว่าขออย่านำ หมายถึงว่า ขอการปกป้อง โดยเฉพาะการทดลองบางอย่างที่จะทำให้เรา ทำไมครับละทิ้งหรือความเชื่อของเราอับปางลงได้ หรือ ขอปกป้องเราไว้ที่เราจะไม่ทำความผิดบาป นะหรือให้ถ้าเราเองจำเป็นต้องเข้าไปในการทดลองหรือความชั่ว เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีกำลังที่จะผ่านพ้นการทดลอง อันนั้น อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสอนพวกเราเป็นแนวทางพวกเราเองจะดำเนินในการอธิษฐานของพวกเราในแต่ละวัน เราควรจะนะครับมีทั้งหมด6หัวข้อ หรือ6ประการ 1คือบุตรต้องชื่นชมคุณพ่อก่อน 2นะ พระบิดามีพระทัยหรือแผนการที่ดีต่อลูก ที่เราควรจะอธิษฐานขอ เพื่อเราจะได้รับทราบ แล้วก็ พระบิดาประสงค์ที่จะให้อะไรครับ ประสงค์ที่จะเป็นเจ้าชีวิตหรือปกครอง ชีวิตของเราเพราะเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าให้แผ่นดินการปกครองครอบครองของพระองค์ อยู่ในเรา ในครอบครัวของเรา และในโลกใบนี้ อธิษฐานขอนะครับการเลี้ยงดู คุณพ่อของเราพระบิดา สนใจ ต่อ ชีวิตการดำรงชีพของพวกเรา ข้อประการที่5ขอการยกโทษบาป พระบิดา นะครับปรารถนาให้เราที่เป็นบุตรดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และสุดท้าย ทูลขอการปกป้องหรือความปลอดภัย คุณพ่อห่วงใยครับ ในสวัสดิภาพของพวกเราในแต่ละวันและเรามีศัตรูให้เราระมัดระวังขอพระเจ้าอวยพรให้เราไม่เพียงแต่อธิษฐานอย่างถูกต้อง แต่ขอพระเจ้าสอนพวกเราและทำให้พวกเราเป็นนักอธิษฐานของพระเยซู เอเมน